เรื่องที่รออยู่นะฮะคุณมอสนะฮะมอสบอกว่ามีประสบการณ์ตรงนะเหตุการณ์เกิดขึ้นที่โรงพยาบาลหนึ่งในจังหวัดกรุงเทพนั่นเองครับผมก็ยังไม่รู้ว่าโรงพยาบาลไหนอย่างไรนะเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อห้าปีที่ผ่านมาก็ยังไม่นานมากด้วยครับเรื่องนี้ที่ว่าลิฟต์โบราณเป็นอย่างไรตอนนี้น้องมอสอยู่กับเราในสายเรียบร้อยสวัสดีครับมอส
สวัสดีครับพี่
อ่าฮะมอสฮะเราคุยกันก่อนเนอะก่อนจะเข้าเรื่องเนอะถือว่าเป็นการเป็นการวอร์มร่างกายกันหน่อยแล้วก็เช็คสัญญาณเสียงไปในตัวด้วยนะจากที่พี่ป๋องฟังตรงนี้นะแล้วก็ดูจากจากสัญญาณเสียงนะถือว่ามอสสัญญาณเสียงมอสพูดหน่อย
ได้จ้ะ ฮัลโหลครับพี่
สัญญาณดีไหมดีสัญญาณชัดนะ
โอเค
อ่าเสียงมอสชัดแล้วก็มอสได้ยินเสียงพี่ป๋องชัดไหมครับ
โอเคครับ ชัดแจ๋วเลยจ้ะพี่ป๋อง
ชัดนะ อันนี้มอสฟังผ่านทาง YouTube หรือว่าฟังผ่านทางวิทยุ
ฟังส่วนใหญ่ฟัง YouTube ย้อนหลังทุกวันเลยพี่
อ๋อส่วนมากจะฟังแห้งฟังย้อนหลังนะแต่ว่าวันนี้เนี่ยไม่ได้ฟังย้อนหลังแต่ว่าฟังสดอยู่กับพี่คืนนี้ตีหนึ่งกว่าแล้วนะ
ชอบฟังครับ ครับผม
ไหวไหม
ไหวพี่ไหว
ไหวนะไหวนะนะครับเอ้มอสพี่หมองคุยก่อนก่อนจะคุยเรื่องนี้ปกติดูจากอายุยี่สิบห้าปีเบญจเพสพอดีถามเรื่องเบญจเพสหน่อยสิถือว่าเป็นเบญจเพสที่ดีหรือไม่ดีอะครับ
อืม จะพูดว่าไงดีพี่มันก็มีเรื่องเรื่องลายๆเข้ามาครับพี่แต่ว่าเรา ต้องต้องใช้สตินิดนึงพี่คือเราเราควบคุมไม่ได้ครับ
อื มครับ อ่าอ่าอ่าฮะ
ใช่ครับพี่คือมันมีมันมีมาครับพี่มีมาเรื่อยๆแต่ว่า
แล้วน้อง
บางคนก็คิดว่า
อืม
เอ้ยไม่ไม่เกี่ยวว่าเป็นประเภทบางคนก็คิดว่าเกี่ยวแต่แต่ส่วนตัวผมผมเชื่อ
ครับ อืม ครับส่วนตัวมอสมอสเชื่อว่าว่ามีผลกับเรา แต่ว่าดีก็มีไม่ดีก็มีแต่ถ้าไม่ดีก็ต้องพยายามตั้งสติแล้วก็อย่าอยู่ในใน
ใช่ครับใช่ ใช่พี่ใช่
ในในในความประมาทว่าอย่างนั้น
ถูกต้องครับพี่
เออนะแล้วน้องได้ไปทำบุญสุนทานอ่าทำบุญทำทานอะไรไหมในช่วงเบญจเพส
มีมีครับพี่ป๋องก็ก็จะมีทำทานทำบุญบ้างครับพี่
อืม ครับ อ
ผมชอบืบริจาคพวก
ม
เสื้อผ้าอะไรให้กับคนที่เขาไม่ค่อยมีอย่างเงี้ยฮะ
อ๋อเหรอเออดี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 เนาะรู้จักแบ่งรู้จักแบ่งปันกันเนาะนะน้อยมากไม่ว่ากันถือว่าเราได้ช่วยกันเราอยู่ในสังคมเดียวกันเนาะนะครับ
ครับพี่ นั่นแหละพี่ผมก็คิดอย่างนั้น
ดีแล้ว นะฮะ ขอให้น้องมีความสุขก็แล้วกันนะครับเอาล่ะมาว่าที่เรื่องของลิฟต์โบราณกันหน่อยประสบการณ์ที่น้องเจอมาที่โรงพยาบาลหนึ่งชื่อโรงพยาบาลไม่ต้องพูดถึงอยู่ในกรุงเทพนะฮะลิฟต์โบราณก็คือลิฟต์เก่าล่ะนะครับคราวนี้ตัวน้องอ่ะไปเจอเหตุการณ์ที่ว่านี้ได้อย่างไร
สาธุครับผม ครับผม ครับผมก็
อืม
ผมเริ่มเลยนะครับพี่
ครับ
คือ มีอยู่วันหนึ่งครับพี่ก็คือญาติผมเนี่ยซึ่งเป็นจะเรียกว่าเป็นยายหรือว่าอาม่าก็ได้
อืม ครับ อืมอืม
พอดีว่าแกเป็นป่วยเป็นโรคกระเพาะ
ครับ อืม
ต้องเข้าโรงพยาบาลแห่งนี้นะ
ครับ
ซึ่งแกก็เข้าเข้าออกออกมาตลอดครับ
อืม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 
แล้วมีอยู่ช่วงหนึ่งก็คือผมว่าง
ครับ
พอดีว่าแกเข้าพอดีเราก็เลยได้โอกาสว่า เราสามารถไปเฝ้าแกได้
อืม
ครับผมด้วยว่า พอแกเข้าบ่อยๆเนี่ยเราก็เริ่มรู้แล้วว่าเออเอ้ยโรงพยาบาลนี้มันมีกี่ชั้น
ครับ อืม ครับ
โรงพยาบาลนี้มันต้องเข้าซอกไหนยังไงเพราะว่า
อืม ๆครับ
ตรงเนี้ยมันติดกับโรงเรียนที่ผมเรียนอยู่ด้วย
ติดกับโรงเรียนที่เราเรียน อืม
ใช่ครับใช่ครับคราวนี้
ครับ
พอผมไปเฝ้าอาม่าเนี่ยครับคืออาม่าผมป่วยเป็นโรคกระเพาะเนี่ย
อืม
แกนอนโรงพยาบาลอยู่ประมาณอาทิตย์หนึ่ง
ครับ
ผมไปเอ่อวันที่สามตอนที่แกตอนที่แกเข้านะครับ
อืม
ก่อนหน้านี้ก็จะมีพ่อผมไปไปนอนเฝ้าอยู่เรื่อยเลย
ครับ อืม
ผมก็จะเอาเอาคอมพิวเตอร์เออไม่ใช่ครับเอาโน้ตบุ๊กเนี่ยไปเล่น
ครับ อืม
ในในในห้องเพราะว่ามันเป็นห้อง
ครับ
วี ไอ พี ครับ
อืม
เป็นห้องเออนอนคนเดียวได้
ครับ
ซึ่งในห้องนี้มันก็จะมี Wi-Fi มีห้องน้ำในตัว
อืม เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนะมอสสัญญาณ
ด้วยว่าผม
มอสแป๊บหนึ่งจ้าลูก สัญญาณเสียงมันเหมือนมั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 น มันไม่เคลียร์
ครับพี่
เอ่อมอสช่วยบอกเสียงดังนิดนึงได้ไหมครับ
ได้ได้ครับพี่ป๋องได้ครับ
เอาเอาแบบนี้นะเอาแบบนี้นะ เอาแบบนี้นะ โอเค
โอเคครับพี่
อ่า ครับ
ก็ มี มันมีห้องน้ำในตัวใช่ไหมครับแล้ว
อืมอืมครับ
ณณวันแรกเลยวันที่สามเนี่ยที่ผมเข้าไป
อืม
ที่โรงพยาบาลที่ไปเฝ้าอาม่าเนี่ยครับ
ครับ อืม
ผมก็เป็นคนสูบบุหรี่ครับพี่ป๋อง
ครับอืม
ครับก็เราเล่นคอมเราเล่นอะไรเสร็จเราเล่นโทรศัพท์เสร็จทุกคนนอนหมดแล้วเราก็รู้สึกว่าเออเดี๋ยวเราลองไปสูบบุหรี่ข้างล่างหาของกินอะไรเรื่อยเปื่อยของเรา
อืมอืมอืม ครับ อืมอืม ครับ อืม
ครับผม วันที่สี่
ครับ
ผมก็ทำเหมือนเดิมก็เล่นเกมอะไรปกติก็ลงไปสูบบุหรี่ข้างล่าง
อืมอืม ครับ
แต่ด้วยด้วยความคิดผมนะตอนนั้นนะครับ
อืมอืม
ผมอยู่ชั้นสิบเจ็ด
ครับ
ณณโรงพยาบาลแห่งนี้นะฮะผมอยู่ชั้นสิบเจ็ด
อืม ครับ
ผมต้องลงลิฟต์กว่าจะลงลิฟต์เสร็จต้องเดินออกไปข้างนอกโรงพยาบาลกว่าจะได้สูบบุหรี่
อืม ครับ
ซึ่งมันระยะมันมันมันไกลมากครับพี่ป๋องถ้าเทียบนะครับตอนเดินกลางคืนยิ่งเหนื่อยนะครับพี่
มันไกลอืมอืม ครับ
ครับแล้วทีนี้ <coughs> ผมก็คิดในใจว่าเฮ้ยเราจะหาวิธียังไงให้เราไม่ต้องเดินลงไปข้างล่าง
อืม ครับ
ครับเราก็เลยคิดว่างั้นเราดูดบุหรี่ในห้องน้ำซะเลย
อืม
ด้วยความคิดแบบเราเราเป็นเด็กเลยพี่นะตอนนั้นนะ
ครับ อืมอืม
ผมวันแรกเลยที่ผมสูบบุหรี่ในห้องน้ำเนี่ยผมก็แอบแอบ
ครับ
ผมแอบแอบเอาก็คือ
อืม
พยายามสูบให้ไม่มีกลิ่นมากที่สุด
ครับ
ครับผมณคืนนั้นเนี่ยผมก็สูบไป
อืม
พอเช้าวันรุ่งขึ้น
ครับ
ทำกิจกรรมทุกอย่างที่เหมือนเดิมแต่พยาบาลเนี่ยเหมือนเขาสัมผัสว่าเอ้ยในห้องในห้องคนไข้เนี่ย
อืม อา อา
มีกลิ่นบุหรี่อยู่
ครับ อืมอืม
ครับเขาก็เลยมาเตือนพ่อผมบอกว่าอย่าสูบบุหรี่ในห้องคนไข้นะคะไม่งั้นจะโดนปรับสองพัน
ครับ เออๆครับ
อีกอย่างหนึ่งเป็นห่วงสุขภาพของคนไข้ด้วย
อื มๆๆๆ
อ่าผมก็เลยโดนโดนพ่อผมว่าเฮ้ย
ครับ
จะลงไปสูบข้างล่างไม่ได้หรออะไรเงี้ย
เออเออ
ผมก็เลยมีความรู้สึกว่าเฮ้ยงั้นเราต้องหาทางอื่นแล้ว
ครับ
ด้วยความว่าเออพี่วัยรุ่นอย่างเงี้ยเราก็พยายามคิดว่าเราจะไปสูบไหนแล้วไม่ให้เราลงข้างล่าง
อืมๆ ครับ
สูบในห้องน้ำก็ไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวโดนปรับสองพัน
เออ ถูก
คืออย่างพี่ป๋องคิดภาพนะครับโรงพยาบาลเนี่ยมันจะมีซ้ายสุดกับขวาสุด
อืม ครับ อือฮึ
ขวาสุดซ้ายสุดเนี่ยมันจะเป็นเอ่อบันไดหนีไฟ
อืม
อ่าให้พี่คิดภาพตามนั้น
ๆครับ
ผมมาอยู่ห้องซ้ายสุด
อืม
อยู่ชั้นสิบเจ็ด
ครับ
ตอนนี้ผมก็เลยคิดว่าเฮ้ยงั้นเราจุดบันไดหนีไฟดีกว่าเพราะว่าไม่มีใครเห็น
อืม อือฮึ
กลิ่นก็ไม่ได้กลิ่นแน่นอน
ครับ
แต่ด้วยความขี้เกียจเลยครับพี่ป๋อง
อืม
ผมเนี่ยเผอิญว่าวันนั้นน่ะวันที่ผมจะเข้าไปสูบเนี่ยคือผมมาคุยโทรศัพท์กับแฟนอยู่
อืม ครับ
มือนึงคุยคุยโทรศัพท์กับแฟนนะฮะ
อืม
อีกมือนึงก็สูบบุหรี่อยู่แต่ด้วยความว่าขี้เกียจแต่พี่ผมก็
ครับ อืม
อย่างไอ้บันไดหนีไฟเนี่ยเราต้องเราต้องผลักจากด้านนอก
ใช่
มันจะเป็นปุ่มกดอะครับ
ใช่ ๆ ๆ
เพื่อที่จะเข้าไปด้านใน
อืม
ใช่พี่จังหวะเนี้ยคือผมมาผลักเข้าไปครึ่งนึง
อืม ครับ
ตัวผมเข้าไปครึ่งนึงก็คือแค่เอาตัวเอาเอาหน้าเนี่ยสามารถที่ว่าจะพ่นควันได้ออกไปข้างนอกไม่ให้เข้ามาในข้างใน
อืม ครับ อืม
ครับคราวนี้ด้วยจังหวะว่าแฟนผมบอกว่าสัญญาณไม่ดี
อืม
ผมก็ลืมตัวว่าเฮ้ยเราทำเราทำกิริยาแบบอะไรอยู่เราไม่ได้สนใจว่าเอ้ยประตูมันจะล็อกไม่ล็อก
เออ อืม
สรุปว่าผมมาเข้าไปในบันไดหนีไฟแล้ว
ครับ
แล้วผมก็คุยกับแฟนเพลินจนจนบุหรี่ผมสูบกำลังจะเสร็จผมก็คุยกับแฟนบอกว่าเฮ้ยเธอเราลืมอ่ะเราเราเราออกจากบันไดหนีไฟไม่ได้
อืม อืม
ผมพยายามผมพยายามเปิดจากด้านในนะมันเปิดไม่ได้เพราะว่า
ครับ อืมอืม
ด้านในเนี่ยมันเป็นกร
ครับ
มันไม่ใช่ตัวกดอย่างด้านนอก
เออ
ครับตอนนี้ผมก็บอกแฟนว่าเธองั้นเดี๋ยวเราโทรกลับช่วงประมาณนั้นมัน
อืม
ประมาณเที่ยงคืนเกือบจะตีหนึ่งนะครับที่ผมโทรคุยกับแฟนผมจำเวลาได้แม่นเลย
ครับ อืม ๆๆ อือฮึ
ครับเสร็จแล้วผมก็เลยวางสายกับแฟนช่วงนั้นคือสัญญาณไม่มีแล้วผมบอกเดี๋ยวผมโทรกลับถ้าผมลงไปข้างล่างผมก็บอกแฟนว่าเฮ้ยมันเป็นแบบนี้นะเดี๋ยวเราถึงข้างล่างแล้วเดี๋ยวเราโทรหา
ครับ อืม อืม อืม
ครับจังหวะว่าชั้นสิบเจ็ดลงไปชั้นข้างล่างเนี่ยพี่
ครับ อืม
คือด้วยความกลัวพี่เพราะว่ามันเที่ยงคืนเกือบจะตีหนึ่งแล้วเรา
ครับ เออ
เราคิดเหมือนในหนังอะสองว่าเฮ้ยมันจะเหมือนในเดอะเอ้ยมันจะเหมือนในแบบหนังพวกหนังผีที่เราเคยดูไหมว่าเวลาเราเดินลงจะมีคนเดินตามอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ ๆ ๆ ๆ เออ เออๆครับ อืม
คือเราก็หลอนไปเองอยู่แล้วเราคิดใจเราไม่ดีอยู่แล้วไงพี่
ครับ เออ
ครับเราระหว่างลงอะพี่พี่เชื่อไหมว่าผมเปิดทุกชั้น
ๆครับ เออ
ตั้งแต่ชั้นสิบเจ็ดยันชั้นหนึ่งอะพี่ผมเปิดทุกชั้น
หมายถึงเปิดทุกชั้นคือเปิด
แต่ผมจำไม่ได้
เปิดประตูหนีไฟทุกชั้น
ทุกชั้นพี่
อืม ครับ
บางชั้นพี่เชื่อไหมว่าผมกระโดดเลยต้องกระโดดข้ามเลยเพราะว่า
อืม ครับ
มันมันมันไม่มีไฟอะพี่
เออ ๆ ๆ
มันมันแบบมืดบางทีมืดติดต่อกันสองชั้นอย่างเงี้ยพี่ป๋องคิดดูว่า
ครับ อื ม ๆ ๆๆ
ใจผม
ครับ
คือใจผมแห้วแล้วพี่นะตอนนั้น
เออ เออ
แห้วมากตอนนั้นคือทำไงก็ได้ให้ตัวเองลงไปข้างล่างได้เร็วที่สุด
ครับ
ครับผมมีจังหวะหนึ่งคือผมมาเปิดทุกชั้นผมไม่ได้สนใจเลยพี่นะตอนนั้นว่ามันชั้นที่เท่าไหร่แล้ว
อืม ครับ
ผมเปิดอยู่ชั้นหนึ่งชั้นนั้นเปิดได้ไม่ได้ล็อกจากข้างนอก
อืม อืม ครับ
และข้างในก็ข้างในเป็นลูกบิดปกติแล้วข้างนอกก็เป็นลูกบิดปกตินะครับ
อือ ๆ ๆ อืม ครับ
ไม่ใช่เหมือนชั้นบันไดหนีไฟทั่วไป
อืม
ครับผมเปิดออกไปขวามือผมเป็นกำแพงสีขาว
อืม
ไม่มีไม่มีห้องไม่มีอะไร
ครับ
ซ้ายมือจะเป็นทางเดินยาวๆเลยครับ
อืมๆครับ
ไม่มีห้องเหมือนกันฮะ แต่ผมเดินออกจากบันไดหนีไฟปั๊บซ้ายมือผมเป็นลิฟต์
อืม
ในลิฟต์เนี่ยครับก็คือ
ครับ
เอ่อผมผมเล่าสภาพลิฟต์ก่อน
อือ
ลิฟต์เนี่ยข้างหน้าเนี่ยเหมือนลิฟต์ปกติเลยครับพี่แต่ณที่ผมคิดว่ามันไม่ปกติคือเสียงของลิฟต์นี้นะ
ๆครับ อืม อือ
คือปกติลิฟต์เนี่ยมันจะเปิดทีเดียวแล้วก็จะจะดังติงใช่ไหมครับ
ๆครับ อืม
แต่ลิฟต์เนี่ยมันเปิดประมาณสามขั้นก็คือ
ครับ
ติงติงแล้วก็ติงเหมือนลิฟต์โบราณนะพี่
อืม อืมครับ
เหมือนลิฟต์เก่าอะครับ
อืม
ครับพี่แล้วพอสัญญาณไฟมันดังติ้ง
ครับ
ประตูเปิดขึ้น
อืม
พี่เชื่อไหมว่าลิฟต์เนี่ยมันมันไม่เหมือนลิฟต์โรงพยาบาลทั่วไปคือมันเป็นลิฟต์เหมือนลิฟต์ไม้อะพี่แต่เป็นไม้ที่เขาทาสีเป็นสีเนื้อ
ครับ อืม ครับ
ใช่แล้วแล้วโคมไฟเขาเนี่ยเป็นโคมไฟสีส้มๆไม่ได้เป็นสีขาวเหมือนที่เราใช้กันปกติ
อืม ครับ
อันเนี้ยคือใจผมเริ่มไม่ดีแล้ว
เออ
ผมรู้สึกว่าเฮ้ยโรงพยาบาลมีลิฟต์แบบนี้หรือเปล่า
ครับ
หรือไม่มันสงสัยมันเป็นลิฟต์เก่าผมก็
อืม
คิดสองจิตสองใจนะฮะ
ครับ
ในลิฟต์เนี่ยครับคือไม่มีกระจกไม่มีอะไรเลยมีแค่ว่าเป็นไม้แล้วก็ทาสี
เออ อืม ครับ
พื้นข้างล่างเนี่ยพี่ก็ยังเป็นพื้นที่ว่าเป็นแบบที่เขากำลังก่อสร้างอะครับจะเป็นพื้นไม้กระดานธรรมดา
อื ม ครับเออ
ครับผมในลิฟต์เนี่ยครับพี่ป๋องคือมันจะมีทั้งหมดห้าชั้น
อืม
อ่าผมมาจับจุดได้ว่าเฮ้ยมันมีห้าชั้นแปลว่าเราต้องอยู่ชั้นห้า
อืม
ถูกไหมฮะพี่จังหวะที่ผมกดลิฟต์เนี่ยผมกดลิฟต์ไปชั้นหนึ่ง
อืม
ซึ่งเวลาเรากดลิฟต์เนี่ยพี่ป๋องเวลาเรากดลิฟต์ปั๊บเนี่ยมันจะขึ้นไฟ
ครับ อืม
ว่าเรากดชั้นนี้นะ
ถูก
มันก็จะขึ้นขึ้นไฟสว่างว่าเออเดี๋ยวเราจะลงชั้นนี้
ครับ
ในหนึ่งถึงห้าที่พี่ป๋องเชื่อไหมว่า
อืมอืม
จุดพีคมันอยู่ที่ว่า
ครับ
ผมกดชั้นหนึ่ง
อืม
แต่ในใจอ่ะผมคิดว่าผมคิดแล้วนะว่าวันนี้ต้องเจอต้องเจออะไรสักอย่างเพราะว่ามัน
อืมครับ
มันมีลางสังหรณ์มาตั้งแต่ลงบันไดมาตั้งแต่ชั้นสิบเจ็ดแล้วฮะ
เออ ๆ ครับ มันแหม่งๆ
คือเรา
มันแหม่ง
เรามีลางสังหรณ์ไม่ดีอะครับ
ๆอืม
ครับเสร็จแล้วผมกดที่ชั้นหนึ่งไฟขึ้น
ครับ อืม
ลิฟต์ก็กำลังจะเลื่อนลง
อืม
แต่ลิฟต์เนี่ยคือมันเลื่อนลงช้ากว่าปกติพี่
ครับ
มันไม่ได้แบบเร็วเหมือนที่เราเคยเคยเคยกดลิฟต์กัน
เออๆๆ ครับ
มันก็ค่อยๆลงตั้งแต่ชั้นห้าชั้นสี่
อืม อืม
แต่มันมาหยุดอยู่ที่ชั้นสามโดยที่ว่าไอ้ไฟลิฟต์นั่นน่ะไม่มีไม่มีแสงเลยสักนิด
ครับ อืม แล้วตัวเราก็ไม่ได้กด
ที่สองชั้นผมไม่ได้กดพี่
เราไม่ได้กด อืม
ผมไม่ได้กดผมสาบานว่าผมไม่ได้กด
เออ ครับ
ครับผมพอมันเปิดที่ชั้นสาม
อืม
ไอ้จังหวะที่ว่ามันแง้มอะพี่
อืม
มันแง้มเหมือนตอนเปิด
อืม
ก็คือสามระดับ
ครับ
ติงติงติง
อืม
จังหวะแรกอะคือผมเห็นแล้วว่าทุกอย่างมืดเลยข้างหน้าผม
ครับ อืม
ทุกอย่างมืดเลยพี่มีแสงรู้สึกจะมีแสงสีเขียวๆขาวๆมานิดนึง
อืม ครับ
จังหวะที่สองเนี่ยผมเริ่มรู้แล้วเฮ้ยมันไม่ใช่มันไม่ใช่ชั้นปกติแล้ว
อืม ครับ
พอมันเปิดสุดท้ายอะพี่ใจผมแบบ
เออ
สั่นเลยพี่เพราะว่า
เออ
ข้างหน้าที่ว่าลิฟต์เปิดเนี่ย
ครับ
เขาเขียนเลยว่าห้องดับจิต
อุ๊ย เขียนว่าห้องดับจิตเหรอ
จริงพี่
เฮ้ย ขนลุกว่ะ เออ
จริงพี่เขาเขียนเลยว่าห้องดับจิตแล้ว
ครับ เออ
ห้องดับจิตผมไม่รู้ว่าสมัยนี้ยังเป็นอยู่ไหมคือ
อา
เขาจะมีเอ่อเป็นเป็นกล่องไฟครอบแล้วก็เป็นตัวอักษรด้านในแล้วก็มีไฟอะครับที่เขียนว่าห้องดับจิต
ครับ อา ๆ ๆ ๆ ครับ อืม
ใช่พี่คือผมโฟกัสตรงนั้นแล้ว
ครับ
แล้วผมมองมองในในห้องดับจิตเนี่ยคือทุกอย่างมืดมืดสนิทเลยพี่ยกเว้นป้ายไฟป้ายนั้น
เออ ครับ
พี่เชื่อไหมว่าผมพยายามกดลิฟต์อะ
เออ
เพื่อให้ให้ให้ลิฟต์มันลงหรือลิฟต์มันปิดอะ
ๆ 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 ครับอืม
ลิฟต์มันไม่ยอมปิดพี่
เหรอ เฮ้ย ครับ
จริงพี่แล้วผมในใจนะผมคิดถึงทุกสิ่งทุกอย่างที่
เออ
ที่เราเคยดูหนังมาที่ว่าเฮ้ย
เออ
กูจะเจออะไรไหมเนี่ย
ๆครับ
อะไรประมาณนั้นนะพี่
อืม
จังหวะว่าที่ผมผมรู้สึกแล้วว่าลางไม่ดีแล้ว
อืม
ผมกำลังจะกดลิฟต์ลิฟต์มันกำลังจะปิดนะพี่คือในใจตอนนั้นคิดว่าต้องมีมือต้องมีเสียงหรือต้องมีอะไรสักอย่างมาหาเราแน่เลย
ครับ เออ เออ เออ
ใช่พี่แต่ว่าจังหวะเนี่ยลิฟต์ปิด
ครับ
ติงติงติงเนี่ยพอมันพอมันปิดปั๊บ
อืม ครับ
มันกดไปที่ชั้นหนึ่ง
อืม
เหมือนเดิมพี่พอลงไปที่ชั้นหนึ่งปั๊บ
อืมๆครับ
ลิฟต์เปิดพี่ป๋องเชื่อไหมว่า
อืม
ผมวิ่งเลย
อืม
ผมผมวิ่งแบบแล้วคือตรงนั้นเนี่ยคือเหมือนเป็นพวกบุรุษพยาบาลพวกพยาบาลเขากำลังนั่งนั่งนั่งคุยกันนั่งกินข้าวกันอย่างเงี้ยครับ
ครับ อืม ๆ ๆ ครับ
เขามองหน้าผมแล้วเขาก็คุยกันเฮ้ยมันมาจากไหนวะ
อืม
มันมาได้ไงวะ
เออ ๆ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 
ใช่พี่คือผมเดินออกมาด้วยความว่าผมกลัวผมวิ่ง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 
ครับ
ผมออกมาข้างนอก
อืม
ผมก็มาจุดเอ่อผมไม่ได้มาจุดผมมามาเคารพศาล
เออ
ผมบอกว่าเออถ้าลูกช้าง
ครับ
ทำอะไรผิดไปสิ่งที่ลูกช้างลบหลู่ลูกช้างขอโทษ
อืม ครับ อืม
ด้วยนะครับในนัดในณที่นี้
อืม ครับ
คือผมคิดนะตอนนั้นเลยมันเป็นเพราะเราแน่ที่เราไปสูบบุหรี่ในโรงพยาบาลที่เขาห้าม
อืม ครับ ใช่
เพราะว่ามันต้องมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในในความเชื่อผมนะครับ
จริงจริง
ต้องมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองอยู่
อืม ครับ
แล้วเหมือนเราไปลบหลู่ท่านอะไรประมาณนั้น
ถูก ถูก
เขาเลยให้เรามาเจอดีแต่ว่าไม่ได้เจอในรูปแบบผีแต่ว่าเจอในรูปแบบแบบนี้พี่มันผมว่ามันน่ากลัวกับผีอีกนะ
อืม ครับ น่ากลัวน่ากลัว น่ากลัว น่ากลัวตรงห้องดับจิตอะ ตอนเปิดมาแล้วเห็นเป็นป้ายห้องดับจิตอะ
จริงพี่
เฮ้ย
แล้วแล้วประเด็นคือลิฟต์มันค้างอยู่ตรงนั้นนานมากพี่กว่ามันจะลงอ่ะ
เออ ครับ อืม ๆ ๆ ครับ
คือผมหลับตาแล้วตอนนั้นผมหลับตากด
เออ
กดไอตัวปิดอย่างเดียวเลยฮะหลับตาปีเลยฮะคือไม่สนใจอะไรแล้วพี่
ครับ อืม อือ ๆ ๆ
กลัวว่าแบบผมก็ไม่กล้าลืมตานะครับตอนที่ว่าลิฟต์มันลงเพราะว่าเรากลัวว่าหันไปจะเจอใครอะไรอย่างเงี้ยพี่
ครับ เออ ครับเอ๊ยเสียว เออ
ใช่พี่แต่เรื่องเรื่องมันพีคอยู่ที่ว่า
เออ
ที่ผมบอกว่าลิฟต์เนี่ยมันเป็นลิฟต์โบราณเนี่ยจริงๆผมไม่รู้มาก่อนพี่
อืม ครับ อืม
แต่โรงเรียนผมเนี่ยอยู่ข้างๆ
อืม
โรงพยาบาลนี้เลยใช่แล้วคราวนี้ผมไปเล่าให้เลือกให้ให้เพื่อนฟังแบบที่ผมเล่าให้พี่ป๋องนะ
ครับ อืม อือ ๆ ๆ
เพื่อนก็บอกว่าเฮ้ยมอสเจอเจอได้ยังไงลิฟต์นี้เชื่อไหมว่า
เออ
พวกเพื่อนเนี่ยคือเขาเขาเป็นอารมณ์ว่าชอบลองของ
ครับ อืม
ตามโรงพยาบาลอะไรแบบนี้ชอบเล่นนะฮะ
ครับ อืม
เขาบอกว่าลิฟต์เนี้ยมันเป็นลิฟต์โบราณที่ว่าคนเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยไม่เจอ
อืม ครับ
แล้วคนเจอเนี่ยก็ไม่ตั้งใจที่จะเจอ
อืม
มีเด็กโรงเรียนเราหลายคนนะที่เขาพูดนะฮะเด็กโรงเรียนเราหลายคนนะที่เจอลิฟต์ลิฟต์นี้
ครับ อืมอืม
แต่โดนไม่ไม่เหมือนกันสักคนนะพี่
ๆ ครับเออ
อย่างผมอาจกรณีนี้ผมอาจจะไม่เจอเป็นตัวเป็นตน
อืม
แต่อย่างเพื่อนผมเนี่ยอาจจะเจอแต่พอผมไม่ได้ผมไม่ได้ถามต่อว่าใครเจอยังไงบ้าง
ครับ เออ
ผมถามแค่ว่าเฮ้ยจริงเหรอเพราะว่านี่ก็เพิ่งไปเจอมาที่เล่าเนี่ย
ครับ อืม
คือเรื่องจริงหมดเลยนะ
ครับ
ที่ที่ผมพูดกับเพื่อนนะนี่คือเรื่องจริงหมดเลยเพื่อนบอกจริงเพราะว่าเขาหากลุ่มเพื่อนเนี่ยเขาหาลิฟต์เนี้ยมานานมาก
เหรอ? อื อ ๆ
เขาก็ถามผมนะตอนนั้นจำได้ไหมว่าเจอที่ชั้นไหนเจอที่ตรงไหนยังไง
อืมครับ
พี่ป๋องเชื่อไหมครับ
เออ
ลิฟต์อ่ะมันมีชั้นห้าถึงชั้นหนึ่ง
อา
เพื่อนผมไปชั้นห้าเนี่ย
ครับ
แล้วเปิดบันไดหนีไฟ
อืม
ไม่เจอพี่
หือ อ้าว ทำไมอะ?
ไม่เจอพี่ผมก็ไม่เข้าใจผมผมสันนิษฐานว่านะครับคือใช่มันอาจจะมีชั้นหนึ่งถึงชั้นห้าแต่ลิฟต์เนี้ยเป็นลิฟต์ที่ขนศพ
อืม ครับ หือ เป็นลิฟต์ขนขนศพ
เป็นลิฟต์ที่ขนศพ ถูกต้องครับพี่ก็พี่คิดดูว่าสมมติว่าคนไข้เนี่ย
อุ๊ย ครับ เออ
เสียชีวิตที่ชั้นสิบเจ็ด
ครับ
เขาไม่เขาจะไม่เอาลงลิฟต์ปกติอยู่แล้ว
อา ๆ ๆ
เขาต้องเขาต้องเอ่อเข็นหรือว่ายกคนไข้เนี่ยลงมา
ครับ อืม ๆ
ในกรณีที่ว่าเสียเสียชีวิตแบบไม่ปกตินะฮะ
ครับอืม
ลงมาเพื่อจะเข้าลิฟต์นี้
ครับ
และเข้าบันเอ่อเข้าบันไดหนีไฟแล้วก็เข้าลิฟต์นี้เพื่อจะเข้าห้องเก็บศพ
อืม อืม ครับ อืม
เนี่ยแหละพี่ที่ที่ที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ย
ครับ
มันเป็นสิ่งที่เราไปลบหลู่เขา
เออ
ด้วยความว่าเรา สูบบุหรี่ในห้องที่ไม่สมควรสูบ
ครับ อ
เขาเลยืมาให้เราแบบเจอดีในรูปแบบแบบนี้ครับ
ม ครับ เนาะ ๆ อันนี้พี่เห็นด้วย พี่เห็นด้วยกับมอสเลย
ใช่มีประมาณนี้ครับที่ผมเจอประมาณนี้อาจจะไม่ค่อยน่ากลัวนะพี่แต่
เห็น น่ากลัวน่ากลัว น่ากลัว น่ากลัว
ช็อตที่มันเจอตรงนั้นอ่ะมันเป็นใครใครก็พูดไม่ถูกพี่ว่าเราจะทำตัวยังไง
นั่นแหละ นี่ไง ขนลุกซู่เลย เพราะว่า
วิ่งออกไปก็วิ่งไม่ได้พี่คือมันมืดหมดทั้งทางเลยฮะ
พี่อะเข้าใจมอสเลย เหตุผลก็คือ อย่างที่เราทราบกันว่าฟัง อันนี้ต้องต้องเตือนหน่อยนะครับว่า เอ่อ การเจอเหตุการณ์ที่ของมอสนะ เป็นเพราะว่าเราเนี่ยไปสูบบุหรี่ในยามวิกาล มันมีข้อ ข้อคำเตือนว่า เอ่อ อย่าได้สูบบุหรี่ในยามวิกาล หรือว่าอย่าได้สูบบุหรี่ในโรงพยาบาลนะครับ
ใช่
คืออันเนี้ยถ้า
ใช่พี่ใช่
ถ้าถ้าเรา ถ้าเราไม่ ไม่สูบบุหรี่ก็อาจจะไม่เจอเหตุการณ์นี้เนอะมอสเนอะนะครับ
ใช่ผมผมผมคิดแบบนั้น
เออ
ผมคิดเลยว่าเฮ้ย
ครับ
ถ้าเราไม่ไปทำแบบนั้นเราออกไปข้างนอกลงไปข้างล่างเหมือนเดิมเนี่ยื
เออๆครับ อ ม
เราอาจจะไม่เจอ
ครับ ถูก เพราะว่าในโรง
แต่ด้วยว่าดวงเราอะพี่ดวงเรามันจะเจอเราทำตัวแบบนั้นด้วยฮะ
ผม พี่พี่ว่าดวงพี่ว่าดวง พี่ว่าดวงจะเจอ แล้วก็ผมว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในนั้นนะก็คงดลบันดาลให้เราได้เจอแหละ เพราะว่าอย่างที่มอสเล่าว่าฟังว่าทุกคนรู้อยู่แล้วว่าโรงพยาบาลเขาจะมีส่วนที่ไม่ให้สูบบุหรี่เลยว่าฟัง
ใช่พี่
คือในตัวโรงพยาบาลในเนื้อที่อาณาบริเวณโรงพยาบาลเนี่ยเขาไม่สูบบุหรี่อยู่แล้วนั่นหมายว่าถ้าใครคนหนึ่งจะสูบบุหรี่เนี่ยมันต้องเดินไปไกลมาก
ถูกต้องนะ
เดินออกมานอกเขตโรงพยาบาล เดินออกมาที่มันไม่ได้เป็นพื้นที่ของของโรงพยาบาลน่ะ บางคนอาจจะหลบไปสูบบุหรี่ตรงตรงตรงลานจอดรถก็ดี
ใช่ครับ
หรือว่าอาจจะหลบไปสูบบุหรี่ตรงตัวนอกอาคารก็ดี หรือว่านอกโรงพยาบาลก็ดี ฉะนั้นเนี่ยเขาไม่ให้สูบในโรงพยาบาลอยู่แล้ว ฉะนั้นคุณอยากจะคุณอยากจะสูบบุหรี่มากๆ คุณต้องเดินไปไกลมากนะครับ และสิ่งที่มันเจอก็ว่าเนี่ยเป็นเพราะว่ามันอยากสูบบุหรี่ในยามวิกาล
ใช่ ครับใช่ <laughs>
มันก็เลยเจอเหตุการณ์นี้เข้า แต่ทั้งหมดเลยเนี่ย
ด้วยด้วยความขี้เกียจด้วยไงพี่ผมผมรู้เลยว่าเรื่องเนี้ยสอนเราเลยฮะ
น้อง เข้าใจ เออ ถูก แต่นี่ไม่ได้เห็นผีเลยรู้ว่าฟังนะ แต่เชื่อไหมว่าการไม่เห็นผีของมอสเรื่องนี้เนี่ย มันทำให้เรารู้สึกกดดันไปกับน้องอ่ะ ตั้งแต่ว่าคุยกับแฟนออกไปสูบบุหรี่ เดินหาบันไดหนีไฟ ก็ค่อยเดินลงมาไต่ไต่ไต่เดินเดินเดินมาจนมาเจอลิฟต์ แล้วก็ลิฟต์พามาเปิดมาเจอห้องดับจิต เฮ้ย เออ แล้วมันก็ฟังแล้วเป็นลิฟต์โบราณ คราวนี้ไอ้ลิฟต์ที่ว่าเนี่ย พี่ป๋องพยายามจะนึกภาพตามนะครับ แล้วไอ้พี่เก่งมันก็ร้ายนะ มอส มันพิมพ์ขึ้นมาว่าโรงพยาบาลนี้
ครับ
ซึ่งโรงพยาบาลเนี้ย ผมขออนุญาตไม่พูดชื่อ โรงพยาบาลนี้เป็นโรงพยาบาลเก่า
ครับ
แล้วก็มีเรื่องเล่า
ใช่พี่ใช่
เยอะมาก แล้วโรงพยาบาลนี้ก็อยู่ใกล้กับโรงเรียนพี่ด้วย
ครับ จริงพี่อ่ะ
<laughs> โอ้ยมอสเอ้ยตั้งแต่พี่เด็กอ่ะ ก็ก็พี่ก็ได้ยินกิตติศัพท์
ครับ
<laughs> ของโรงพยาบาลนี้มา มา มาหลายเรื่องอ่ะ
ครับ
ใช้คำนี้ก็แล้วกัน แต่เรื่องนี้พี่ไม่รู้นะ เรื่องลิฟต์พี่พี่ไม่รู้นะว่าว่ามันมันมีลิฟต์อะไรแบบนี้เนาะนะฮะแต่ว่าเรื่องของของที่โรงพยาบาลเนี้ยเพราะว่าพี่อ่ะมันมันจะต้องผ่านโรงเรียนนี้โรงพยาบาลนี้ก่อนจะถึงโรงเรียนพี่อะไรแบบเนี้ยครับก็แล้วพี่ก็จะมีเพื่อนเพื่อนต่างโรงเรียนอะไรเงี้ยก็ก็มีที่พูดให้ให้ให้ได้ยินหรือว่าพูดให้ได้ฟังว่าเฮ้ยเคยมีเรื่องเล่านี้นี้นี้นะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตอนเราเด็กฮะเราก็ไม่ได้ไม่ได้ใส่ใจเนกอะมาเออฟังฟังฟังมาแล้วก็ฟังมาแล้วก็ผ่านไปอะไรอย่างเงี้ยแต่เคยมีคนพูดถึงที่โรงพยาบาลนี้เยอะนะครับโรงโรงพยาบาลนี้ถือว่าเป็นโรงพยาบาลเก่าแก่อีกโรงพยาบาลหนึ่งตั้งแต่ผมเรียนนะฮะผมก็เห็นโรงพยาบาลนี้มาตั้งนานแล้วนะครับ
ครับผม อ่า ใช่ครับสอง ครับ เยอะครับเยอะครับ ครับ
เออคราวนี้มอสพี่บองถามหน่อยสิว่าอ่ะเราเจอแบบนี้แล้วที่เพื่อนมันเจอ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 เนี่ยแล้วมอสบอกว่าผมก็ไม่ได้ไปถามต่อพอจะมีเข้าหูบ้างไหมว่าแล้วเขาเจอในรูปแบบไหนเจอเป็นตัวเป็นตนเจอเป็นผู้หญิงเจอเป็นผู้ชายหรือว่าเจอลักษณะไหนอะครับ
อืม ส่วนส่วนใหญ่ที่ที่ผม
อืม
ผมไม่ได้ถามนะครับแต่ว่าผมก็ฟังผ่านๆมานะครับพี่ปอง
ครับอืม ครับ อืม
คือส่วนใหญ่เนี่ยถ้าถ้าเจอในกรณีคือไม่ได้เจอแบบลิฟต์แบบผมพี่
ครับ
ไปเจอแบบรูปแบบว่าไปนอนไปเจอ
อืม
คนเดินผ่านบ้างอะไรบ้างครับแต่ในกรณีลิฟต์แบบผมเนี่ยคือมันเป็นเหมือนเรื่องเล่า
อืมอืมอืม ครับ อืม
ที่ว่าเพื่อนๆเนี่ยเขาเล่าเล่าต่อๆมาว่าเฮ้ยเราจะไปหา
ครับ อืม
ล่าท้าผีกันด้วยหาลิฟต์ตรงนี้ตรงนี้นะ
ครับ อืมอืมอืม
คือลิฟต์เนี่ยมันเป็นลิฟต์ที่ว่าในในกลุ่มพวกผมนะครับคือ
ครับ
ผมไม่รู้ว่าเขาอะ เขาชอบกันขนาดไหนแต่ว่าเขาพยายามจะหากันมากเลยว่าลิฟต์นี้
อืม ครับ อืมอืม
จนกระทั่งผมเจออะพี่
ครับ
แต่ผมมันไม่ได้สนใจเรื่องไอ้ไอ้อะไรพวกนี้อยู่แล้วไงฮะ
อืมอืมอืม
ผมเจอผมเลยไปเล่าให้คนที่เขาสนใจเขาบอกเฮ้ยจริงเหรอ
ครับ อืม ครับ
ไปเจอมาชั้นไหนชั้นอะไรบอกบอกหน่อยที่เราจะไป
อืมอืมอืม ครับ
เราอยากรู้ว่ามันอยู่ตรงไหน
อ๋อ
แต่ที่มันแปลกคือผมบอกว่าลิฟต์มันมีเรากดทั้งหมดเนี่ยมันมีห้าถึงหนึ่ง
ครับ อืมอืม
เราคิดว่ามันน่าจะอยู่ชั้นห้า
ครับ
แต่คือเขาไปถามเนี่ยอย่างอย่างเพื่อนผมไปถามเนี่ยครับคือเขาก็ไม่ได้บอกอะไรว่าเฮ้ย
อืม ครับ
มีห้องเก็บศพอยู่ตรงนี้นะฮะเขาไม่ได้พูด
อืม ครับ
ไม่มีใครไม่มีใครพูดถึงตรงนี้เลยครับ
เออเออเออ
คือผมคิดว่ามันเหมือนจะแค่เฉพาะคนในอะครับ
ครับที่รู้
คนคนในที่รู้เท่านั้นเพราะว่า
คนในที่รู้เท่านั้นอืม
จังหวะที่ผมลงไปชั้นหนึ่งเนี่ยมีทั้งบุรุษพยาบาลมีทั้งพยาบาลเนี่ยนั่งกินข้าวนั่งพูดคุยกันอยู่
ครับ อืม ครับ อืม
เป็นเหมือนเป็นออฟฟิศใหญ่เลยครับแล้วผมวิ่งทะลุเขาเลย
ครับ เออ ครับ
คือผมตอนนั้นใครทักผมผมไม่สนใจเลยพี่ป๋องคือผมกลัวมากนะตอนนั้นนะฮะ
เออเออๆ ครับเออ
อยากจะออกจากตรงนั้นให้เร็วที่สุด
ครับเอออันนี้พี่เชื่อเลยครับผมเชื่อคุณผู้ฟังเพราะว่าผมว่าโรงพยาบาลทุกโรงพยาบาลต้องมีลิฟต์ผมเรียกว่าลิฟต์ลับก็แล้วกันผมว่าก็ต้องมีลิฟต์ลับที่เอาไว้ใช้เฉพาะคนภายในแล้วคนภายนอกไม่ไม่รู้แล้วก็ไม่สามารถใช้ได้นี่ผมเดานะผมว่าต้องมีทุกโรงพยาบาลที่เราเรียกกันว่าลิฟต์ลับเอาไว้ส่งเอาไว้ส่งของอะไรไม่รู้ล่ะอันนี้พี่เดานะ
อ่ะ ครับ อ่าใช่พี่
พี่ว่าต้องมี
ครับผมผมผมก็สันนิษฐานเหมือนพี่ป๋องนะครับผมผมก็เลยมาเล่าให้เพื่อนฟังอะไรอย่างเงี้ยครับ
ต้องมี อืม ครับ เออๆ
ใช่แล้ว ผมมา คือเคยเล่าแล้วรอบนึงแต่ไม่เคยเล่าละเอียดขนาดนี้นะฮะ
ครับ อื ม โอ้ ตื่นเต้นจังเลยอะนะครับ
ใช่ครับ
แสดงว่าลิฟต์นี้มีจริงนะ และลิฟต์เนี้ยตำแหน่งของลิฟต์มันอยู่ตรงส่วนใดของอาคารอะ ฝั่งซ้าย ฝั่งขวา ฟ ตรงกลาง
ถ้าถ้าเอาเอาง่ายๆเลยพี่คือ
อืม
เอ่อสมมติเราเราเข้าโรงพยาบาลเนี่ยครับมันจะมีลิฟต์
ครับ อืม
อยู่เป็นลิฟต์ center ที่ว่าไม่ต้องขึ้นบันไดเลื่อน
ถูก ถูกต้อง
นะฮะเราขึ้นเอ่ออยู่ฝั่งฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาก็ได้เพราะว่ามันจะเข้าชั้นสิบเจ็ดได้อยู่แล้ว
อืม อืม ครับอืม
ครับพี่สมมุติว่าเรา
อืม
เราขึ้นไปปั๊บ
ครับ
เราถ้าถ้าเป็นผมนะพี่ถ้าผมจะหาอันนี้นะฮะ
อืม
คือผมจะไปที่เดิมเลยก็คือชั้นสิบเจ็ด
ครับ อืม ครับ
แล้วผมจะไล่เปิดทุกชั้นเลยฮะ
อืม ๆ
ว่าชั้นไหนมันเปิดได้บ้างชั้นไหนที่ไม่เหมือนกับปกติ
ครับ อืม
นั่นแหละพี่คือชั้นนั้นแน่นอน
อืม
แต่แต่ในจังหวะที่ผมเล่ากับเพื่อนเนี่ยครับตอนอายุยี่สิบเนี่ยคือเราเราไม่ได้
โอ้ อืม ครับ
ระลึกถึงนะตรงนั้นว่าเฮ้ยมันอยู่ชั้นนี้
อืม ครับ
มันอยู่ตรงนี้ตรงนี้เราเล่าด้วยความว่าเราตื่นเต้นเราสนุก
อืม ครับ
แต่พอเนี่ยพอเราอายุมากขึ้นเราก็นึกถึงเหตุการณ์ที่เราเคยเจอไงพี่
อืมๆครับ อ
เฮ้ยเราเคยเจอแบบนี้มานะเราอยากลองลองเล่าให้
ืม ครับ เออ
ให้พี่ป๋องฟังให้ให้ท่านผู้ฟังฟังบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะ
ๆ ๆ ๆ ครับ อืม ๆ ๆ เพราะว่าสภาพลิฟต์จากที่เล่ามา ผมเข้าใจเลยว่า ไม่ได้เป็นลิฟต์ที่ใช้งานปกติทั่วไป เพราะจากสภาพลิฟต์ที่มอสเล่ามาน่าจะเป็นลิฟต์ขนของ โทษนะ แล้วก็เป็นลิฟต์ขนศพ
ผมคิดว่านะครับผมคิดว่านะเพราะว่า
อืม ๆ ครับ
มันไม่มีทางที่ว่าเราเปิดไปปั๊บมันจะเจอห้องเก็บศพเลย
อืม ครับ เนาะ อืม
เขาเขียนว่าห้องดับจิตอะครับพี่แล้วมันเป็นแบบ
ครับ นึกออก
แสงไฟ
จะเป็นเหมือนกล่องกล่อง
ลิบหรี่ครับแล้วตรงนั้นไม่มีไฟเลยพี่คือดับสนิท
กล่องไฟกล่องไฟ จะเป็นกล่องไฟสีขาว
ผมก็แบบ
ๆ เออ กล่องไฟสีขาว ๆ แล้วเขียนว่าห้องดับจิต เออนึกนึก
ครับ
นึกออก นึกออก นึกออก
ประมาณนั้นพี่ประมาณนั้น
ครับอ้าว ได้เลยครับมอส ยังไงขอบคุณมากนะกับประสบการณ์นี้นะเรื่องของลิฟต์โบราณนะครับขอบพระคุณมากมอส
ครับพี่ป๋อง ครับ
สนุกตื่นเต้นมากครับ
ครับ
ขอบพระคุณครับ
ขอบพระคุณครับพี่ป๋อง
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ดีครับ สวัสดีครับ ดีครับ สวัสดี